ของนางค่ะเดี๋ยวติดต่อไปค่ะเย้ เหลือเก้าสิบหกแล้วเว้ย เอาละเว้ยงานนี้งานนี้งานนี้ อ่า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 งานนี้เอ้ยเย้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  งานนี้งานนี้เออค่อยจะ ค่อยจะเอ่อ ค่อยจะไอ้นั่นละเว้ย ความปรารถนาของค่อยจะเป็นจริงแล้วเว้ย รู้ป่ะความปรารถนาของค่อยจะทำอะไรรู้ป่ะ มีใครรู้บ้าง มีใครรู้บ้างว่าความปรารถนาของอิสระ จะทำอะไรรู้ป่ะ อ่ามีใครรู้บ้างตอบมาหน่อยตอบมาหน่อย พี่ฤทธิ์สวัสดีครับพี่ฤทธิ์ไม่ไม่ ไม่หือไม่อือกับเขามั่งเหรอพี่ฤทธิ์ฮะ นี่คนอื่นเขายังหืออือแล้วเนี่ยเขายังเขายังจะช่วยคนละคนสองคนแล้วเนี่ยพี่ฤทธิ์จะไม่ไอ้นั่นมั่งเหรอ ฮะ พี่ฤทธิ์จะไม่หือไม่อือกับเขามั่งเหรอ พี่นิด อ่า ใครอยากให้อิสระสมความปรารถนานะครับอิสระตั้งใจไว้แล้วนะ ใครใครอยากรู้ว่าอิสระตั้งใจจะทำอะไรนะ เออ ใครอยากรู้ว่าอิสระตั้งใจจะทำอะไรนะ มีมีใครรู้บ้างว่าอิสระตั้งใจจะทำอะไร ถ้าอยากให้ อยากให้อิสระสมความปรารถนาต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันจองนางรำนะครับ ต้องช่วยกันจองนางรำนะครับ ถ้าอยากให้อิสระสมความปรารถนาต้องช่วยกันจองนางรำนะ ยายพร้อมพันธ์ ยายแม่จ๋าสวัสดีครับ ไอ ไอตัวเฮี้ยมันเข้ามันเข้ามาอยู่ในบ้านนะเออ พี่บ่าวฝากถามอิด ไม่ทำหมันแมวอ๋ออะไรของมัน แจ้งความกลับอะไรของมันวะ เอามาใหญ่ลิซ่าสวัสดีครับ เออนะ ให้ออกหมายตามระเบียบจะได้แจ้งความกลับ แจ้งความกลับอะไรอ่ะ ฮะ แล้วแล้วทำไมแจ้งทำไมไม่แจ้งตั้งแต่เขาตั้งแต่หมายเรียกไปถึงนะ เออจะมาจะมารอหมายสองทำไมวะเออจะแจ้งความอ่ะ สรุปว่าเขมรไม่บุกไทยใช่ไหม ฮะ เขมรไม่บุกไทยใช่ไหม เขมรไม่บุกไทยแล้วใช่ไหม นี่ทำอะไรคนเขาก็คนเขาก็รู้ทันเนาะโอ้ลำบากลำบนนะ เออ จะหาเงินจะหาเงินเขาก็รู้ทันจะหาเงิน ในรูปแบบไหนเขาก็รู้ทันโอ้ ปวดหัว <laughs> อีแม่แม่ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มจะ เริ่มจะไม่เชื่อละอืม แม่แม่ก็เริ่มจะไม่เชื่อละ พูดอะไร พูดอะไรก็เขาก็เริ่มจะไม่เชื่อละ เขมรขี้หยอดขี้หยอดคืออะไรอ่ะ ขี้แตกงี้เหรอ ฮะ ขี้แตกงี้เหรอ แม่อุ้ยตันหยองสวัสดีเจ้า อาป้ากุหลาบว่าไงจ๊ะ เอ่อ เมื่อวานผมจดจดเบอร์ป้ากุหลาบผิดนะเมื่อวานนะ ของแกเป็นศูนย์แปดเก้าแต่ผมเป็นจดเป็นศูนย์เก้าแปดว่าโทรยังไงก็โทรไม่ได้นะ <coughs> กดไลค์ให้แล้วจ้า ส่งกำลังใจมาให้อิสระทุกวันเนอะเจ้าเชียงรายหนาวแล้วอ๋อ ขอบพระคุณครับแม่อุ้ยรจนาดูเฉยๆแม่อุ้ยตันหยอง เองนะแม่อ้วนบอกว่าเดี๋ยวแม่รับเองนะลูกแค่นี้ก็จบแล้วเออหรือว่าแม่อ้วนกับแม่น้อยอย่างเงี้ยเออ สองร้อยคนก็ อ่ะมามามาเดี๋ยวแม่น้อยมามาช่วยกับแม่อ้วนมาคนละร้อยเออหรือแม่เหนียวอย่างเงี้ยเออแม่เหนียวเขาบอกว่าอ๋อสองร้อยคนเหรอเดี๋ยวแม่เหนียวจัดการเองนะอะไรอย่างเงี้ยเออ นะไม่เหมือนอิดนะอิสระเนี่ยเออมีมีแต่คนละคนละคนสองคนสามคนน่ะเออสิบคนนี่หาน้อยน้อยน้อยเลยนะเออสูงสุดก็สามสิบคนของของอ่าอะไรนะ เอ่อพี่น้อยลีอย่างเงี้ยแต่นานๆพี่น้อยลีจะมาสักทีหนึ่งนะเออนานทีปีหนจะมาสักทีหนึ่งนะ อ่าแม่จตุพรสวัสดีจ้ะ อ่ายายหลานยังอยู่นะจ๊ะแค่ไม่ลงหลานชอบจิ้มหน้าจอกำลังซนเห็นหน้าจอไม่ได้จิ้มโอเค อ่า ใช่ไหมถูกต้องไหม เออ เพ้อไปเรื่อยแต่อิดนิสัยอ้าวอีหยังเรา ขอขอรวบทั้งห้องนะคะสวัสดีแอดอิดด้วยเอา อิสระป้าตุ๊กช่วยนางรำสามคนจ้าเย้ ตะกี้เหลือเท่าไหร่วะ ไอ้ตะกี้เหลือเท่าไหร่นะ เอางานงอกแล้วกูลืม จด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 เดี๋ยวหาสมุดจดกัน ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็สมุดไม่ได้เอามาด้วยสมุดอยู่ สมุดอยู่ที่บ้านด้วย ป้าตุ๊ก ป้าตุ๊กสามอ่า ป้าตุ๊กสามนะครับป้าตุ๊ก สามพี่ตุ๊ก หก อ่า
ฉีดสีรถหนีเปล่าวะ
สวัสดีคร
เอ้าโถ่เอ้ยกะจะฉีดสีรถสักหน่อย
ั บ <laughs> มายังเนี่ยยังไม่มาใช่ไหมไปพัทยา
ยัง ยังยังยัง
โอ้ยตะกี้นะ ผมไปส่งสุวรรณภูมิใช่ไหม